ครับผมวันนี้ปลามาเก็บ นะฮะกระบองเพชรครับผมบะโกโบนะฮะเดี๋ยวห้องบะกระบองเพชรเนาะ ครับผมเนี่ยเต็มต้นเลยครับ หลังจากเต็มดอกไปแต่เจ้า แล้วก็มาเก็บตอนสายๆนะฮะ เต็มนะครับลูกมันเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะตัดมาจิ้มไม่พอนะครับผม ตัดก็ต้องระวังครับผมหนามปักเจ็บขนาดครับมันปวด นี่ครับผมหักออกมาแบบนี้ครับ ครับผมนี่ครับข้างในก็จะเป็นเหมือนแก้วมังกรนะครับ แต่รสชาติมันจะหอมนะครับผมมีความหอม หวานหอมนะครับยิ่งเย็นๆยิ่งหอมยิ่งหวานนะฮะ นี่ครับผม เหมาะขนาด ดูเนื้อมันครับ หวานครับผม หอมครับ อร่อยกว่าแก้วมังกรครับผมมีความหอม เหมาะ